สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับwangkham Familyนะครับ ในตอนเย็นมื้อเย็นของวันที่ 31 ตุลาคมวัน HALLOWEEN Day นะครับพบกับบรรยากาศทานมื้อเย็นใต้แสงเทียนบรรยากาศ การทำยำมื้อใหญ่อร่อยกันสี่แม่ลูกนะครับ ไปรับชมรับฟังเลยครับผม ครับผมเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศวันฮาโลวีนนะครับวันนี้ ไฟฟ้าดับทั้งเมืองนะครับเราก็เลยต้องกิน มื้อเย็นนะครับ ท่ามกลางแสงเทียนนะครับบรรยากาศวันฮาโลวีนพอดีนะครับ เมนูของเราวันนี้ก็คือยำรวมมิตรทะเลนะครับ นี่ครับ หมึกมาพร้อมเลยครับ นี่ครับในห้องของเราก็จุดไฟไว้นะครับ บรรยากาศวันฮาโลวีนครับ
มันก็จะวังเวงวังเวง
มันจะวังเวงนิดหน่อยนะครับวันนี้ หยอดเทียนเข้าไปใกล้ๆนะครับจะได้เห็นอาหารหน่อย นี่ครับ มีไส้ตันมีกุ้งมีหมึก
จะเปิดนะ
ยำอร่อยอร่อยนะครับ นี่ครับ
เนาะ กินไส้ตันก่อนลูก
นี่ครับไส้ตันครับ
วิพึก กินไส้ตันก่อน นี่
อร่อยครับ
อ๋อนี่มัน ตัวใส่แตงโมหนู
เด็กๆก็ทานเลยครับวันนี้วันฮาโลวีนพอดีนะครับ เป็นไงลูกเข้าบรรยากาศผีออก เดี๋ยวก็ผีมาครับ นะครับนี่ก็คล้ายๆกับแม่นาคพระโขนงอยู่แล้วนะครับนี่ วันฮาโลวีน นะครับ
ดูจิ
กินดิหนูไส้ตันอ่ะลูก
เป็นไงนึกว่าอร่อยไหมลูก นั่นมาก็เริ่มหอนแล้วครับ
คนป่ะ
นั่นผีหลอกคนแล้วครับ
ไม่อันนั้นคน
มีเสียงกรีดแล้วครับ ผลไม้ของเราแตงโมครับวันนี้ เอา
ผีหลอกคนหรือคนหลอกผีกันแน่
แล้วหนูไม่กินไส้ตันอ่ะ
ไม่อ่ะ
นะ เอาสาให้กิน
เอาปิ้งได้ลงแล้วนะ เอา ไม่รู้จะเอาแต่ตังค์ไหน
ทำพี่หลอกก็เลย
ผีหลอกคนหรือคนหลอกผีกันแน่ เสียงแบบนี้ มาอีกแล้ว อีกแล้ว เมื่อไหร่ไฟจะมาปะ
เปลี่ยนหม้อไฟก่อน
ไอ้ต้มไฟจะมาปะ
ไม่รู้
แจกอีก
หาหนวดหมึกครับตอนนี้หาหนวดหมึกอยู่
นวลมือยักษ์เหรอ
ครับ
ขนาดว่าทำนิดเดียวเลยนี่
รวมกันหลายๆอย่างก็เต็มถาดเหมือนเดิมนะครับ
ช่วยกันทำมันดีป่ะ
นี่ครับเพื่อนๆครับ
เดี๋ยว
เมนูของเรา ท่ามกลางแสงเทียนนะครับ
ยังก็จะหมดละ
กับบรรยากาศวัน HALLOWEEN วันนี้นะครับ ครับ เด็กๆก็รู้สึกจะเผ็ดนะ <laughs> ยกขวดเลยครับเผ็ดแล้ว ยังไงเนาะ เอออ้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 อ หนูชอบแตงโมนะครับ
พริกใส่ตัน
พี่พริกใส่ตันลูก อ๋ออาหารของผีดิบนะครับ
เดี๋ยวไส้ตันนี่มันไส้ดิบไม่ใช่หรอ แต่พึกมองอะไรไม่เห็นแล้วตะเกียง
อาหารของเด็กคูลา
ใช้คำว่าเด็กคือ
กุ้งของเราครับ
พร้อมกับตะเกียงสุดแพง
มาแล้วครับ
เอาเทียนอีกไหมแม่
เอามาไป
นู่นตรงนั้นนะครับ ระวังนะครับอ้ออ้ออ้อ
อะไร
อ้าไม่ได้ลูก
เทียนมันอยู่ด้านไหน
เทียนนะลูก
ไม่เห็นนะแม่
หลังตู้เย็น
หลังตู้เย็น
ไปเอาเทียนลูกไปเอาเทียน
ตู้เอาหน่อยน้องไม่ถึงแม่ตะกร้าน่ะ
อะไร
<laughs>
ยิ่งมืดยิ่ง
ยิ่งมืดยิ่งน่ากลัวนะ
ใช่ โอ้ครับ
เดี๋ยว ทำไมไม่ใส่
อะไร
อะไรลูก หัวเราะอะไร
เทียนสองชั้น
ใช่เทียนสองชั้น
เทียนสองชั้นเนี่ยนะ
ต่อเทียนลูกต่อเทียน
เทียนที่จะหมดอยู่แล้ว ทำไมไม่ให้มันหมดไปเลยทำไมต้องทำเทียนสองชั้นด้วยเนี่ย
เอาไว้
แล้วจะกรีดทำไม
บรรยากาศวัน HALLOWEEN ก็เลยกินนะครับ
หักเลยเสียง เสียงหักเลย
โอ้โหขึ้นช่ายสดๆครับ พร้อมกับกุ้งขาวสดๆ
วัน HALLOWEEN ที่โรบินสันมีแต่คนแต่งตัวเป็น HALLOWEEN
ใช่ ว่าเราไม่แต่งมั่งไง
ที่พวกเราเป็นคนพวกเราไม่ได้เป็นผี
แอบขอขนมไปคนอื่นได้แล้วเนี่ย เอาลงอีไหนกำลังหาหนวดหมึก อะไรเนี่ยปะ
อืมอืมอืม
หอย
หอยหอยหอย หอยนะ
ทานได้ นี่นะครับ
ปลาหมึกใหญ่ๆอ่ะ
สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ กับบรรยากาศ
นี่เด้อันนี้กับปลาหมึก
HALLOWEEN Day วันนี้นะครับ
มันก็ยุบหมดแล้ว
ยำอร่อยอร่อยของเรา
แม่ขอใส่จานเยอะๆหน่อย
โอ้นี่ไงหมึก
อันนี้กับปลาหมึกนี่
โอ้หมึกมาแล้วครับ หมึกสดๆตัวใหญ่ๆ เอามายำ
ปังปั๊บ
นี่หักตรงนี้ออกมาแล้วก็มากินตรงนี้เป็นรูได้
เออลูก นั่นผลไม้แตงโม
พึกพึกเปื้อนหมดแล้วพื้นน่ะ
ถ้าเป็นฟักทองก็เอาสวมหัวก็เป็นผีวัน HALLOWEEN เหมือนกันนะครับ
ฟักทองก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
เพิ่งจะทำน้ำแตงโมหรือเปล่าตอนนี้
ตอนเมื่อวานไอ้พึ่งมันประดิษฐ์ของ HALLOWEEN
แล้วลูก
บด
ลงใส่ไฟน่าจะมาแล้วแม่
ไปเปิดสิถ้าว่ามาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมืด
พึกบดให้มันเป็นน้ำก่อนแป๊บ
เล่นทำไมอ่ะ
ดูซิมันเป็นน้ำยัง มันยังไม่ลึกรูมันยังไม่ลึก น้ำกระเด็น
ยำหม้อใหญ่ครับ
ใส่
โอ้โหกินไส้ด้วย นี่ครับไส้ตันนะครับอาหารของปอบผีฟ้า
ปอบผีฟ้ามีโรคกำบังเป็นมือ
เอาพึกปลาหมึก
ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ทานมื้อเย็นวัน HALLOWEEN กับบรรยากาศ วิววิวนะครับไฟฟ้าดับทั้งเมือง ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็รับชมรับฟัง wangkham Family จนจบนะครับวันนี้ ทานมื้อเย็นยำหม้อใหญ่กับบรรยากาศวัน HALLOWEEN บรรยากาศที่ทั้งเมืองมืดมิด นะครับ เพราะว่าไฟฟ้าดับ หม้อแปลงระเบิดนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ